เฮ้ยนี่โดนโกงเหรอ25,000มันแพงมากเลยอะสำหรับเราเขาบล็อกเราไปแล้ว
เคยเจอมิจฉาชีพรูปแบบไหนบ้างเล่าให้ฟังหน่อย
เคยโดนโกงแบรนด์เนมอยู่ครั้งหนึ่งค่ะ เหมือนตอนนั้นน่ะเราเพิ่งเข้ามาทำงานใหม่ๆเราก็เลยอยากได้ของแบรนด์เนมมือสองเราก็เลยลองเข้าไปดูในกลุ่มเราก็เจอแบบโพสต์โพสต์หนึ่งรู้สึกว่าแบบสเปคเนี้ยมันใช่เลยใบนี้แล้วก็ราคามันแบบประมาณ25,000ซึ่งมันแบบโอเคเรารับได้เราก็เลยแบบทักเขาไปว่าแบบเออมีใบนี้ไหมคะเขาก็บอกว่ามีเราก็คุยตกลงอะไรกันเรียบร้อยแล้วเราก็เลยโอนตังค์ให้เขาบอกเขาว่าเราจะแบบขอส่งแบบ Messenger เขาก็โอเคเราก็รอสักแบบ2ชั่วโมงมันก็ยังเงียบแล้วเรารู้สึกแบบตังหงิดตังหงิดแล้วว่าเฮ้ยนี่โดนโกงเหรอแล้วก็เลยลองทักเขาไปใหม่ทีเนี้ยคือมันแบบเงียบไปละเหมือนเดินเข้าป่าช้าเขาบล็อกเราไปแล้ว
แล้วเจออย่างนี้เข้าไปเนี่ยอยากเลิกซื้อของแบรนด์เนมเลยปะ
จะให้เลิกซื้อไหมก็คงไม่ก็ยังซื้อต่อแต่ถามว่าเข็ดไหมมันก็เข็ดนะแบบ25,000มันแพงมากเลยอะสำหรับเราตอนนี้ก็เลยเลือกที่จะแบบช็อปที่เป็นแบบมีหน้าร้าน walk in หรือว่าเราก็จะแบบเลือกที่จะเช็คซ้ำๆว่าเขามีเครดิตไหมนู่นนี่นั่นมีเพื่อนเราเคยซื้อกับเขาไหมหรือว่าตอนนี้มันก็มีแบบสามารถเช็คในเว็บได้แบบก็คือมี CCIB ซึ่งมันก็ช่วยเช็คได้ระดับหนึ่งว่าเขาไม่เคยมีการโกงมาก่อนประมาณนี้ค่ะ
มีใครเคยโดนโกงรูปแบบไหนกันมาบ้าง มาแชร์ให้อ่านกันหน่อย เพื่อเป็นอุทาหรณ์ให้เพื่อนๆได้นะ